สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่ที่ร้าน Salad Factory นะคะ ไม่ได้มากินในร้านนานมากนะ สั่งแต่แบบ LINE MAN สั่ง Grab อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เพิ่งรู้ว่าเขามีเมนูที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เช่นเคยกับซีรีส์กินนอกบ้านอย่างไรให้ไม่พังนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าวิธีการเลือกการกินข้าวนอกบ้านในร้านสลัดแบบเนี้ยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เลือกยังไงให้เราพังน้อยที่สุดค่ะ จริงๆเมนูเขาอะมันหลากหลายแล้วก็น่ากินเยอะมากเลยนะ แต่อย่างหนึ่งอะที่เหมียวอยากจะบอกก็คือว่าเวลาเรากินสลัดปัญหาของมันก็คือน้ำสลัดนะคะ ถ้าเป็นไปได้อะอยากจะให้เลือกน้ำสลัดที่มันเป็นน้ำสลัดน้ำใสอะนะคะ หรือแบบเป็นพวกโชยุซีอิ๊วสลัดซีอิ๊วอะไรแบบเนี้ยหรือว่าน้ำสลัด โชยุส้มอะไรอย่างเงี้ย balsamic อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราประหยัดแคลอรี่ไปได้เยอะนะคะ ส่วนพวกผักอ่ะจริงๆกินได้ไม่จำกัดเลยนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้อง keep in mind ก็คือว่าผักที่มันเป็นหมวด carb อย่างเช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแคลอรี่ค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อเทียบกับผักอื่นพวกผักใบนี่กินได้ไปเลยนะคะ แต่ต้องระวังการ add on ที่เป็นท็อปปิ้งที่มันเป็นแบบพวก crunchy อะไรแบบนี้นะคะพวกกรอบๆเนี้ยคือมันเอาไปทอดนะคะ ส่วนหมวดโปรตีนอ่ะกินได้ทุกอย่างเลยนะคะ เอาแต่อันนึงที่แบบมันอาจจะดูเหมือน healthy แต่จริงๆแล้วไม่ healthy นะ ก็คือที่บอกว่าเป็นเนื้อที่เป็น plant-based อะค่ะ จริงๆพวกเนี้ยโซเดียมสูงมากๆนะคะ แล้วก็เป็น processed food นะ เมนูหลากหลายเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่ได้มากินนานนะ แบบที่ร้านนานมากนะ ก็เพิ่งรู้ว่าเขามีเยอะขนาดนี้นะคะ จริงๆอ่ะกินได้หมดทุกอันเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยอย่างพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้จะแคลอรี่สูงนะคะ หรือพวกครีมซุปอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้หมอก็จะหลีกเลี่ยงนะคะ แต่เมนูที่เป็นสเต็ก เป็นสลัดอย่างเงี้ยกินได้หมดเลยนะคะ เป็นย่างๆ grill ๆ จริงๆเขามีเมนูที่มันไม่ได้แบบ healthy ขนาดนั้นด้วยนะ จริงๆสามารถพาเด็กๆมากินได้นะคะ พวกแบบ fries ของทอดอะไรต่างๆก็มีนะคะ พาสต้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แน่นอนเราสายคลีนเราไม่กินอยู่แล้วเนาะ อย่างเงี้ยจะเป็นเมนูที่เหมียวข้ามนะคะ แต่นอกนั้นพวกยำพวกอะไรจริงๆกินได้หมดเลย คือหลักการอะเหมียวคิดว่าเราบอกกันไปหลายรอบแล้วแหละ คืออย่างของทอดอะก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสลัดอะจริงๆก็คือกินได้หมดเลยทุกอย่างนะคะ ผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แยกน้ำสลัดมาอันนั้นคือเทคนิคที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่า น้ำสลัดนี่แหละคือตัวที่แบบ เพิ่มแคลอรี่ให้เราโดยไม่จำเป็นนะแบบว่าแยกมาแล้วก็เราเอามาแบบมา dip เอาหรือว่า ใส่นิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ save ได้เยอะมาก ที่เขามีแบบ kale salad คีนัวสลัดอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจหลายเมนูมากเลยนะคะ Rocket ก็ถ้าคนชอบมันจะค่อนข้างฉุนนิดนึงเนาะแต่อันนี้ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจแทบทั้งนั้นเลยนะคะ หรือพวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆสเต็กอะถ้าแบบราดซอสมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะสำหรับที่เหมียวมองอะนะคะ หมายถึงว่าซอสอะมันเยอะไปนิดนึง แล้วก็ข้าวอะค่ะ เขามีเป็นแบบข้าวผัดคีนัวซึ่งจริงแล้วอร่อยนะ แต่ว่ามันก็ผัดมาใส่เนยด้วยนะคะ บางทีหมอก็จะกินแบบสั่งเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเทคนิคการตัดแคลอรี่ง่ายๆนะคะ เนี่ยเมนูเด็กก็มีปะ เมนูที่หมอชอบกินมากแต่วันนี้ไม่ได้สั่ง ก็คืออันนี้นะคะ สเต็กอกไก่ครีมเห็ด ซอสครีมเห็ดนะ แต่อันขนมปังอ่ะมันจะไม่เอา มันจะขอเขาเปลี่ยนเป็นพวกผักย่างหรือว่าผักสลัดแทนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแยกซอสเหมือนเดิม เทคนิคดีใช้ประจำนะคะ เมนูสมูทตี้คอมบูชาอะไรมีเยอะมากๆเลยนะคะ มีของหวานด้วยอ่ะ แต่ของหวานต้องข้ามนะ อันนี้ <laughs> ไม่ได้นิดนึง แต่ว่าพวกสมูทตี้จริงๆก็กินได้ แต่เทคนิคของเหมียวก็คือว่าเหมียวก็จะ ไม่ให้เขาใส่แบบน้ำผึ้งน้ำเชื่อม หรือว่าพวกแบบ added sugar ทั้งหลายอะเพิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เมนูนี้น่าสนใจ เดี๋ยวดูว่าถ้ายังไม่อิ่มเราอาจจะสั่งที่เป็นโยเกิร์ต bowl แบบนี้มากินดูนะ มาแล้วจานแรกของหนูนะคะ เป็นสลัดเคลแบบวีแกนนะคะ แล้วเหมียวก็แอบเพิ่มโปรตีนเป็น อกไก่กับเต้าหู้นึ่งนะคะ น้ำสลัดของเขาจะมาเป็น ฟักทอง ซึ่งนี่แหละเดี๋ยวเหมียวก็จะแยกชามใหญ่โตมาก แต่รับรองว่าหมดเกลี้ยงค่ะ ไม่ดู เทคนิคส่วนตัวในการกินของเหมียวนะ เหมียวจะแบบทำเนี้ย แล้วก็แบบ นิดเดียวมา อันนี้เยอะไป นี่นะคะ ทำให้เราไม่ได้น้ำสลัดแบบ มากเกินไป นี่เขามี carb มาแล้วนะ คือมันมีพวกแบบ เหมือนกับบาเล่อะไรเงี้ย มี chickpea มาด้วย แต่อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ อันนี้มันคือ aubergine เป็นแหละมะเขือม่วงเหรอ เขาเอาไป grill บนกระทะ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีน้ำมันนะคะ แต่ว่าก็ถือว่านิดหน่อยนะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนอาหารวันนี้ค่ะ เมนูนี้คือ work มากค่ะทุกคน เคี้ยวจนเมื่อยกราม <laughs> ยังไม่เลิกไม่หมดเลย แต่ว่าแบบเฮ้ยมันโอเคกำลังดีนะ แบบสบายท้องอะ work หมดแล้ว finally นี่อยากจะให้สังเกตอันนี้นะคะ เห็นไหมน้ำสลัดเมื่อตะกี้ที่มาพูนๆนะเหมียวก็กินไปแค่นี้แหละ คืออันนี้คือเอามาคลุกกับผักแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ช่วยเราตัดแคลอรี่ได้เยอะมาก แล้วก็ผักก็ยังอร่อยอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เหมียวจะหลีกเลี่ยง ก็คือพวกแบบผลไม้แห้งอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแคนเบอรี่เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะใส่น้ำตาลมาค่อนข้างมากอะนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำตาล added มาหรือเปล่า หรือถึงแม้ว่ามันจะไม่มีน้ำตาล มันก็จะหวาน แล้วก็แคลอรี่เยอะเกินไปอยู่ดี แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกอันเนี้ยเขาเอาไป grill บนกระทะแบบใส่น้ำมันนะ มันดูดน้ำมันไปเยอะมากเลยอะก็เลยแบบเหลือไว้เป็นชิ้นมันละย่างสำหรับวันนี้นะคะ Salad Factory ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้คือเมื่อยกรามมากนะคะ เคี้ยวเยอะมาก แล้วก็ได้ผักได้ไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อที่healthy นะ จริงๆร้านนี้เป็นร้านที่หนูคิดว่าตอบโจทย์ค่อนข้างดีนะคะสำหรับสายสุขภาพ แล้วก็ มีเมนูที่ราคาไม่แพงมากอย่างแบบไอตัวสเต็กไก่นะ180 บาท แล้วแบบได้ไก่ชิ้นใหญ่มากเลยอะ ฉะนั้นหนูว่าค่อนข้างคุ้มนะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวไว้ พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้เหมียวพาไปกินร้านไหนนะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กด whatever เป็นกำลังใจให้มอแม่ด้วยนะจ๊ะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ